โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
แคปพีแบบเกลือจัด
ไม่คุ้มเลย
พี่ลองคิดดูดิลูกลูกลูกสามคนจะมีแฟนกี่คนอะ รู้ละ
ไม่ดอนบอกแล้วว่าลูกลูกหนึ่งแฟนสองเมื่อกี้
อ๋อ ครับผมเนี่ยพี่ทามไม่เกี่ยว
เออผมมาพี่ผมไปอาบน้ำ
น้องชายพี่
เฮ้ยเฮียใส่ก่ออยู่ดอนเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้กูไอ้กูพี่โดน
พี่โวยวายดีนะ
โวยวาย
ใครวะพี่
พี่พี่จะโวยวายทำไมอ่ะพี่
พี่โวยวาย
เออพี่พี่โวยวายทำไมพี่
พี่จะโวยวายทำไม อ่ะพี่จะโวยวายทำไม
เออก็ค่อยคุยกันสิ
เออ
อย่าแกล้งโวยวายเดี๋ยวโวยวายก็ร้องไห้
ได้
ไอ้กูอากาศเริ่มหนาว
เห็นท้องฟ้าคู่กับดาว
อืม
เมื่อไหร่ฉันจะมีใครสักที
นั่นเลย
ร้องให้ต่อวะ
กูก็ได้เลย
ขออนุญาตเปิดฟังเลยนะ
มิเกลร้องเพลงปะ
เออให้
มิเกลร้องเพราะมาก
ขอพอๆนะขอพอๆได้ปะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยมิเกล
เกล
หลับ
มิเกลหลับ
มิเกล
เฮ้ยใครตะโกน
หลับเหมือนเดิม
เนี่ยหลับจริงดูดิเบ็ดหายจากมือแล้วน่ะ
มิเกลชอบโพกระท่อมด้วย
มิเกลมิเกล
โอ้โห
หลับ
หัวจะแตก
สงสารน้องอ่ะน้อง
เฮ้ยไม่เข้าห้องตื่นแป๊บ
โน้น้องน้องน้อง
โอ้
หลับหลับหลับดูทรง
บัวขาวบัวขาวเบาก่อนบัวขาว
ไปดูด ไปดูดแล้ว
อ่ะมาแล้วว่าไง
อ๋อไม่มีอะไรนะครับน้องไม่มีอะไร
เขาเรียกน้องกันคอจะแตก
ช็อตช็อตเมื่อกี้น่าจะแบบลงไปชั้นล่างอะไรเงี้ยได้ยินเสียง เสียงดังจัดอะ
ตอนล่างก็ไม่ได้ยินอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
มิเกลอยากลองได้ได้ยินไหม
เมื่อกี้แหมพี่พี่จะให้ตังค์คนละหมื่นสักหน่อยเกลไม่อยู่แย่เลย
หรอ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว มาช้ามาให้คนละหมื่นแทน ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเกล ขอขอขอพอพอ ให้ไอ้นี่ให้ให้ยืนตกด้วย
ให้แค่พี่สิบเม็ดสองหมื่นเลยนะ
พี่หมู
นี่พี่ดอนให้
จริงเหรอโม
ให้พี่ดอนให้เฉย
ให้พี่ดอนให้
สัตว์ในตัวมีเม็ดเดียวนะ
ดอนรับจบ
ในตัวมีเม็ดเดียวที่ได้จากเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
ปีใหม่ปีนี้
เอ้ยเงียบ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 
โอ้ยโอ้ย
เอ้าเหนื่อยจะตาย
รอรอมิเกลร้องดีกว่า
เอาเพลงอะไรอ่ะ
อยากร้องเพลงอะไรหนูอ่ะ
เอา
ที่ถนัด
เพลงลูกทุ่ง
ขอลูกคอด้วย
ลูกทุ่งเหรอ
ใช่ขอลูกคอแบบเจ็ดชั้นอ่ะ
ที่รับข้อเสียของกันและกัน
เอาแบบลูกคอสั่นไปนู่นอะถึงสภาเลยอ่ะ
หนูไม่มีลูกคอดิ
ไม่มีซะด้วย
อะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้อะยังไงก็ได้
แบบนี้ดีกว่า
โอ้เพราะมากเลยมิเกล
ยังพี่ยัง อ่าอ่าลองเลย
นาเคยฟัง
ชาวติ้งชาวติ้งด้วยอ่าไม่เคยไม่เคยชาวติ้งด้วย
เอาจริงเหรอคนดูได้ยิน
อ้าวเราเป็นนักร้องเขาต้องต้องเปิดลำโพงร้องผ่านไมค์
เขาจะรำคาญหรือเปล่า
ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเราเลย
น่ารักขนาดนี้ร้องเพลง
จริง
ตีมา
มีแต่คนเอ็นดู
ตัวใครตัวมัน
นั่นน่ะลงน้ำก่อนนะอย่างแรกอ่ะ
พี่เป็นดนตรีให้หน่อยดีนะ
ได้นะเอาเอากองเอา
เอ้ยพี่จ้าเป็นกอง
ได้
พี่ดอนเป็นกีตาร์ผมเป็นเบส
พร้อมไหมอ่ะเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรไม่ต้องรู้คอร์ดก่อนเอาเพลงอะไร
เดี๋ยวพี่แบบขอหนึ่งสองสามนะ
จังนะ
โอเคมา
ชินจัง จึกโป๊ะ
ดุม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 
แป๊บนึงแป๊บนึงเยี่ยมคนมาเอ้ยขั้นก่อนขั้นก่อนขั้น
โป๊ะ
ฮัลโหล
จึกจึกโป๊ะจึกจึก
เดี๋ยวก่อนพี่
อ้าว
มีแต่กูตกปลาอยู่
ตีซ้ำมันเลย
เออตีเพลินน่ะ
มีได้ตกปลาอยู่อ่ะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วก็บอกว่า
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
เออ มามามาเพลงอะไรนะ
ชินจังเพลงชินจัง
กูกีตาร์นะ
ได้
อ่าโชว์เลยพี่
อ่ะต่อเลยนะ
พร้อมพร้อม
หนึ่งสองสาม
เต้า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 
เต้า
เต้า
โป๊ะตึกตึกแช่
มิเกลร้องดิมิเกลร้อง
เต้าเต้าเต้า
เดี๋ยวดิ
โป๊ะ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 
ลีเดอร์ลีดาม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 า
พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นักร้องเราไม่ร้องอ่ะพี่
เออ
เอ้า
โอ้นักดนตรีได้เหนื่อย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เปลี่ยนเพลงไว้เพลงนี้มันเพลงเร็วมันร้องยาก
กระเดื่องอย่างมันเมื่อกี้
เปลี่ยนเพลงได้ไหมเพลงอยากได้เพลงช้า
เปลี่ยนนิ้วนิ้วนิ้วล็อกมาหมดแล้ว
ไม่ต้องชินจันแบบช้า
อ่าร้องร้องเลยอ่ะร้อง
แบบช้ามา
เอาช้านะช้านะอ่ะ พี่จ้าค่าจังหวะนะขอไปเป็นนะ
ได้ตึก โป๊ะ ตึกตึกโป๊ะ
สามสี่
ตึก
เต้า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 
ปงปงปงชึง
ครับผม
ชึงชึงปงปงชึง
ว่าวันนี้
ชึงชึงปงชึงชึงโปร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 ชึงโปชึงโปชึงโปรโปรโปรชึงโปชึง
ไอ้ที่เดินสวนสนามพี่จ๊ะ
ปุ่มปรึตึกตึกโปะตึกตึก โปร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 ปงชึงชึงชึงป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 งชึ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 งปงปงชึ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 งปงปงชึงโปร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 ปงชึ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 งปงปงชึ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 งปงปงชึงโปรโปรโปรปงชึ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 งปงปงชึง
กีตาร์เสียงอะไรจะพูดอ่ะ
อ้าวใช่ป่ะ
กีฬาสีแบบ
เสียงกีตาร์มันไปปะเนี่ย
สิ่งเมื่อกี้
กีตาร์เจ็บคอไว้เหี้ย
เสียง
เออ ทำไมตีกลองมันไม่เมื่อยมือวะเนี่ยมันเจ็บคอ
ทำไมผมได้ยินแต่เสียงดนตรีอ่ะ
ทำไมก็เป็นเสียงรถซิ่งเมื่อกี้
อะไรกันวะเนี่ย
เสียงแมวขนเนี่ยพี่
ไม่ได้ยินเสียงนักร้องเลยอ่ะ
งั้นร้องใหม่ร้องใหม่มีแค่กองอ่ะมีแค่กอง
เอ้ยไม่ต้องต้องเบสเบสแบบเบสดึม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 อ่ะกุ๊ดจัดไปจัดไป
กีตาร์เหี้ยเล่นเจ็บคอ
เร็วๆอยากได้
ได้เร็ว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 พี่ดอนเร็ว
นะครับ เจ็บคอไม่หายเลย
สามสี่
กองอ่ะกองอ่ะกองให้จังหวะ
กองกองพักก่อนกองเจ็บคอตีตีเยอะไปเมื่อกี้
ไอ้บูม บูมเอ้ยมึงก็ตีกองเป็นนี่บูมเนาะใช่ปะ
ไอ้บูมมือกองเลยมือกองวงโรงเรียนเลยเนี่ย
เนี่ยน้อง
เอ้ยตีหน่อยดิ
ไอพี่ดำพี่ดำพี่ดำ
ฮอตเวฟอยู่อ่ะ
พี่ดำตีกองเป็นนี่ใช่ไหมตอนอยู่หมอเห็นตีเล่นอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อง
เฮ้ยเขาตีงานกีฬาสีหมอเออ
เออว่ะ
พี่มีกีฬาสีหมอด้วยเหรอ
เป็นหนูแตนหมดแล้ว
นี่ว่ะ โอ้ย
อะไรนะมิเกล
เป็นหนูแตนหมดแล้ว
อะ แปลว่าอะไรนะซีโร่
เบ็ดไม่มี
เบ็ดเบ็ดไม่มีอ๋อเดี๋ยวให้
กระเป๋าอะไรกระเป๋า
เอ้ยไอโลตอนกีฬาสีก็ตีกองนี่ใช่ปะ
ผมผม
พี่พี่ดูล่าสุดอะ
สี่เจ็ดเก้าสอง
ตกรอบสองรอบติดเลยพี่
ไม่เป็นไรน้องสู้ๆชีวิตเราก็ไม่
เอาแบบเร็ว
ทีมโง่
ไหมอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อะไร
ไม่เป็นไร
อะไรนะ
หู
โอเวอร์ใช้ริปเปอร์อันติเมทให้กับบีซีเรียบร้อยแก้แผลให้ เอส เอ็ม ดี นะครับ
คีแตก
ริปเปอร์อันติเมทห้าสิบล้าน
กูที่ยื่นริปเปอร์อันติเมทใส่มิเกล
พี่อาปาไปไปเก็บตู้นะ
ล้านคุณ
อ่าพี่ชายใหญ่
โดว่านะโดโดทำไมทำอย่างนี้
โดเดอร์โดเดอร์ทำเนี่ย
เรา เราเราร้องเพลงโอเวอร์เป็นป่ะ
ร้องไม่เป็น
ลอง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 
เอ้ยกูว่ากูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่าหน่อยพี่เจ็บคอเนาะ
ก็มาดิสักกูจะสลัด
กีตาร์เฮียเล่นเจ็บคอที่ไหน
เราร้องเพลงจินจันให้จบอ่ะ
มันจบแล้วไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ก็ขอเร็วๆได้ไหมดนตรีมันช้าไปอ่ะ
อ่าเราเราเรานั่นตีกันแป๊บ คนขาดเดี๋ยวเหนื่อยแป๊บ
นี่ทำไมเขาขายแพงจังอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่มีอันนั้น
มีอะไรอ่ะ
พี่มีอันนั้นอันนั้นมีมีอยู่
คืออะไรอ่ะ
ของคริสต์มาสปีที่แล้วไง
ปีที่แล้วไงที่เล่นกิจกรรมมาที่เก็บ airdrop อ่ะ
แล้วปีเนี้ยมีไหม
นี่ก็เดี๋ยวรอน่าจะมีอีกแบบหนึ่งน้องไม่น่ามีอันเดิม
มันขายสามแสนเลยเหรอ
อุ้ยเราปัดราคาไปห้าแสนไหมแล้วเรามีอยู่
มันมันมันหายากไง
ไม่ยากนะตอนมีกิจกรรมอ่ะแค่คน
แต่แต่ตอนเนี้ยยากแล้ว
มันอยู่ที่คนเปิดหมดหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้วเราจะเปิดทำอะไรได้
เปิดมันมีของข้างในน้อง
ได้ของเออแน่นอน
เจ็บคอไอ้เหี้ย
ไหนอะดนตรีอะ
เป็นไรวะ
ดนตรีพี่ดนตรีแบบเร็วๆอ่ะขอเร็วๆเลย
ตกปลาที่มือเจ็บที่คอเยอะ
มิเกลจะร้องอีกเพลงละเพลงอะไร
ชินจันไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่อันนี้รอบเร็วพี่
ไอ้กูก็ตีกลองเป็นดิน้องก็เล่นเบสด้วยตีกลองด้วยดิน้อง
ไม่เป็นพี่ตอนนั้นแขนหักแล้วตีกลองไงมันเลยไม่ได้ตีเลยลืมอะไรหมดละ
เห็นว่ามึงเป่าปีเป่าขุยเป็นด้วยเหรอน้องใช่ปะ
ไม่เป็นครับพี่
เออตอนงานกีฬาสีอะพี่จำได้อยู่นะเว้ย
เออนี่ยังเป่าปีอะเป่าขุย
มีจากไปไหนอะ
จะไปเก็บปลา
โอ้โหเก็บปลาไกลซะด้วยมือกลองไม่อยู่อ่ะดิ
เออดีละพักมาก็ได้
เนี่ยเราลองตัวแบบเงียบๆปะใครใครพูดหมื่นหนึ่งรอบวง
อะไรนะ
ใครแอ๊กก่อนหมื่นหนึ่งรอบวง
คืออะไรวะ
ห้ามพูดไงแบบตกมาเงียบๆชิวๆอ่ะ
นั่นแหละเริ่มตอนไหน
เนี่ยอ่ะซิโร่เอาว่าน้องซิโร่
อะไรพี่
ห้ามพูดจนกว่าจะตกเสร็จเต็มตัวใครพูดแอะแอะมาแอะเดียวเสียหมื่นหนึ่งรอบวง
แอะแอะเลยเหรอพี่
เออแค่แอะแบบเปิดเปิดปาก
มีเกียวพี่มีเกียวเล่นไหม
มีเล่นเปล่า
ต้องเล่นอ่ะไม่เล่นก็ต้องเล่นบังคับ
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่จ้างมาไง
รอพี่จ้าง
เราให้เงียบรอพี่จ้างพูด
อันนี้อันนี้อันนี้ปลดปล่อยได้เลย
สามสี่
ไม่รู้กติกา
แล้วเราเป็นห่วงพี่จ้างเหรอ
เออเป็นห่วงพี่จ้างเหรอ
อืม
เออพี่จ้างไม่ต้องรู้หรอกแต่เขาก็รู้แหละเอาเลยพี่